พักหัวสมองจากคดีไอ้พวยและไอ้จิตหงุดหงูเนี่ยกันสักหน่อยนะคะ ลองมาฟังเรื่องความคืบหน้าของคดีอื่นๆ อย่างเช่น คดีสองผัวเมีย ร่วมกันฉ้อโกงแชร์ออนไลน์นะคะ อันนี้ไม่ได้หมายถึงใครเนาะ ใครจะรับเอาไปก็เรื่องของเขานะคะ ภาพประกอบไม่เกี่ยวกันเลย เอามาอย่างนั้นแหละสนุกสนุก คดีฉ้อโกงแชร์ออนไลน์เนี่ย ร่วมกันฉ้อโกงของสองผัวเมียนี่นะคะ เกิดขึ้นที่สน.ธรรมศาลา เกิดขึ้นตั้งแต่ปีน่าจะเป็นปี 62 <coughs> มีการแจ้งความไว้นานแล้ว แต่คดีไม่คืบหน้าเพราะว่าตำรวจเจ้าของสำนวนเนี่ยมีการ ได้โยกย้ายไปแล้วสำนวนมันก็เลยหายไป ตำรวจที่มารับคดีใหม่แทนเนี่ยหาสำนวนไม่เจอก็ยัง ล่าช้าอยู่ แล้วมันเป็นเรื่องบังเอิญที่เจ้าทุกข์เนี่ยได้มารู้จักกับทางกลุ่มของ FC ทีมงานทนายประชาชน ก็เลยมีการคุยกันและก็ขอความช่วยเหลือ เราก็เห็นว่าเขาถูกโกงจริงมีหลักฐานทุกอย่างจริงครบถ้วนหมด แต่คดีไม่คืบหน้า ทางเราก็เลยไปขอให้ ผู้ใหญ่ให้คนที่ ช่วยเร่งคดีให้นะคะ มีคนโทรไป คุยกับทางตำรวจสอบถามว่าทำไมคดีนี้มันถึงไม่คืบหน้าในเมื่อทุกอย่างมันมีหลักฐานครบหมดแล้ว มีการเรียกผู้ต้องหาสองคนเนี่ยมาเซ็นรับทราบข้อกล่าวหาแล้วทำไมไม่คืบหน้าสักทีหนึ่ง ก็เลยพบว่าเป็นเพราะว่าสำนวนหายก็มีการติดตามในตำรวจคนเดิมแล้วก็จน ได้ค้นพบสำนวน จากนั้นเนี่ยคดีก็ไวขึ้น ตอนนี้ตำรวจเนี่ยก็มีลงความเห็นสั่งฟ้อง ได้ส่งหมายเรียกมาถึง2หมายแล้ว ให้ทางผู้ต้องหาผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย ไปเซ็นรับทราบข้อกล่าวหา เพราะนอกจากจะมีคดีฉ้อโกงแล้วมันยังมีความผิดทางพรบคอมด้วย ก็ให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่ม แต่ผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยเป็นพวกหัวหมอค่ะ ก็จะพยายามประวิงเวลาโทรไปเลื่อนโทรไปอะไร ในที่สุดก็ใช้มุกว่าเปลี่ยนทนายใหม่ <coughs> ทนายต้องเข้ามาศึกษาก่อน ก็ขอเวลาอีก ทางตำรวจก็โอเค เขาติดต่อมาก็ยังทำอะไรมากไม่ได้ ทีนี้ ทนาย ที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็ประสานงานว่าอยากจะไกล่เกลี่ยกับเจ้าทุกข์โดยที่ ผู้ต้องหาเนี่ย จะขอ คือยอมชดใช้ให้เขาเป็นหนี้เขาโกงไป 300,000 ค่ะเขามีเจ้าทุกข์2คนเขาโกงไป 300,000 คนละประมาณแสนกว่าๆเกือบ 150,000 นะ 150,000 อะไรแล้วๆเนี่ย2คนมันก็เป็น 300,000 <coughs> แล้วจริงๆมันก็ยังต้องมีค่าเสียเวลาค่าเสียประโยชน์แล้วยังต้องมีดอกเบี้ยอีกนะมันก็จะมากกว่านั้น แต่ทางผู้ต้องหา2ผัวเมียเนี่ย ให้ทนายติดต่อไปว่าจะขอคืนให้คนละแสนก็คือตกลงคืน ให้แค่ 200,000 เจ้าทุกข์จะยอมถอนคดีไหม ทางเจ้าทุกข์ก็มาปรึกษากับทางเรา เราก็แนะนำไปว่า ถ้าอยากจะให้จบเขาควรจะคืนเงินให้หมด แล้วก็ไม่ใช่ว่าถอนคดีแต่ให้หยุดคดีไว้ตรงชั้นนี้ ให้เป็นว่าไกล่เกลี่ยกันได้ยอมรับค่าเสียหาย แล้วก็ให้ส่งไปให้ถึงอัยการให้อัยการเป็นคนสั่งไม่ฟ้อง ไม่ใช่ว่าต้องให้เราไปถอนคดี แล้วการจะจ่ายเงินคืนควรจะต้องจ่าย คุณเป็นหนี้เขาเท่าไหร่ คุณโกงเขาไปเท่าไหร่ คุณต้องจ่ายให้เขาครบ แล้ว เจ้าทุกข์ยังสามารถที่จะเรียกค่าเสียหายได้เพิ่มอีก เพราะฉะนั้นถ้าเจ้าทุกข์จะยอมขาดทุน คือถ้าไปยอมรับแค่100,000แล้วถอนคดีนี่เหมือนคุณเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เจ้าทุกข์เขาก็บอกเขาไม่ยอม เพราะว่าเขาไม่ได้เห็นแก่เงิน เขาโดนโกงโดนอะไรสารพัด และคนคนนี้หลายปีมาแล้วก็ไม่ยอมที่จะติดต่อ พอมาวันนี้เขาเอาจริงขึ้นมา ตัวเองจะโดนฟ้องขึ้นมาเนี่ย ถึงได้มาติดต่อแล้วก็จะติดต่อจ่ายเงินให้แค่นี้เขาไม่เอา นอกจากนั้นทางผู้ต้องหาก็ยังให้คนโทรไปติดต่อกับเจ้าทุกข์พยายามจะหาทางไกล่เกลี่ยให้ได้ พอเห็นว่าเจ้าทุกข์ไม่ยอมไกล่เกลี่ยก็มีการ บ่นด่ามาจนเสียงรอยลมมันเข้ามาถึงหูเจ้าทุกข์น่ะ ว่าถูกไอ้ตัวคนโกงเนี่ยว่ามาอย่างนี้ไม่เอาก็ช่างหูมันอะไรทำนองเนี้ย โดยที่มีการพูดกันว่าได้100,000มันก็ดีแล้ว เพราะว่าคดีอย่างนี้ ศาลจะปรับสักแค่10,000แล้วจากนั้นคดีแพ่งเนี่ยก็ต้องไปฟ้องเอาเองอีก ดิฉันก็แนะนำไปว่าถ้าคดีอาญามันชนะแล้วเนี่ยแพ่งมันไม่ยากหรอกค่ะ แพ่งถ้าสมมติว่าเงินต่ำกว่า 300,000 หรือประมาณ 300,000 เนี่ยมันก็จะเป็นคดีมโนสาเร่ไม่จำเป็นต้องใช้ทนายก็ได้เราขึ้นไป <coughs> เบิกความปากเปล่าได้ ฟ้องปากเปล่าอะไรอย่างนี้ได้เจ้าหน้าที่เขาจะจัดการดูแลให้อยู่แล้ว ทีนี้พอทางเจ้าทุกข์เขาบอกว่าเขาเต็มที่เขาไม่ได้อยากได้เงินเขาต้องการที่จะสอนบทเรียนให้คนพวกนี้ ถ้าไปยอมให้คนฉ้อโกงแบบนี้ลอยนวลอยู่ได้เนี่ย คนพวกนี้มันก็จะย่ามใจแล้วก็จะทำผิดต่อไปเรื่อยๆ เขาต้องการที่จะให้บทเรียนไอ้สองผัวเมียจอบขี้โกงอันนี้ เพราะว่าตอนที่เขาถูกโกงเนี่ยเขาก็กำลังท้อง อยู่เกือบจะเสียลูกไปเพราะความเสียใจที่ถูกเพื่อนกันโกง ตอนนี้กรรมมันก็คงจะตามสนองเพราะว่าไอ้คนก่อเหตุมันก็กำลังท้องใกล้จะคลอดอยู่เหมือนกัน เราก็เลยแนะนำจัดหาทนายให้ตอนนี้เขาตั้งทนายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทนายกำลังจะ ทำการติดต่อไปทางสน.เพื่อที่จะขอดูสำนวน ตามขั้นตอนว่าจะเร่งคดีได้ยังไงบ้าง ฉันก็อยากจะฝากบอกเพียงแค่ว่าไม่ว่าคดีไหนๆถ้าเรามีหลักฐานพร้อม มีใจสู้ขอให้สู้ค่ะ เราต้องใช้มือกฎหมายทวงความยุติธรรมให้กับเรา อย่าไปยอมคนพวกนี้ คนโกงมันกล้า และที่มันทำต่อไปได้เรื่อยๆ เพราะว่าคนดีไม่อยากเป็นคดี กลัวเสียเวลา อย่ากลัวค่ะ สิทธิ์ของเราสู้เต็มที่ แล้วคดีฉ้อโกงที่สน.ธรรมศาลารับรองได้ว่า จะต้องเอาเรื่องจนถึงที่สุด คนทำผิดจะต้องได้รับการลงโทษอย่างแน่นอนค่ะ